ช่วง Tips Around the World
โอ้โห พี่แมวแมวไปช้อปปิ้งอะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดแต่ว่าแต่เดี๋ยวนี้หุ่นเป๊ะขึ้นเยอะเลยนะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแบบว่าชั้นในที่เรียกว่า shapewear ไง ใส่แล้วเนี่ยช่วยกระชับรูปร่าง กระชับสัดส่วนด้วยนะ ดูอย่างเช่นตัวนี้กระชับขึ้นมาถึงช่วงเอวเลยนะ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราใส่เสื้อผ้ารัดรูปเนี่ย ชุดแบบนี้ทำให้เก็บหน้าท้อง
อืม
เก็บสะโพก แล้วก็มั่นใจได้ด้วยว่าพุงจะไม่ยื่นแน่นอน
โอ้โห
มิวต้องดูด้วยว่าที่ป้ายเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นเนื้อผ้าแบบไหน ถ้าเกิดว่าเป็นไลค่าสเปนเด็กอะไรแบบเนี้ยเขาจะช่วยกระชับมากยิ่งขึ้นยืดหยุ่นได้ดี
อืม อืม เหรอ
แล้วก็เขาบอกว่าช่วยระบายความชื้นได้ดีด้วย
เออ อ๋อถึงว่าสิอันนี้เขามีแบบ before กับ after นี่นี่อันนี้เลยพุงมิวพอ่ใส่ปุ๊บเรียวเก็บหน้าท้องยกก้นกระชับโอ้โหใครใส่
ใช
underwear แล้วเป็นมัดแหมตัวนี้ช่วยได้